ราชกิจจาได้ประกาศเพิ่มอีก สามสิบเอ็ด จังหวัดนะครับ 30 บาทรักษาทุกที่ ครอบคลุมทั่วประเทศ เริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ รัฐบาลทำได้สำเร็จตามเป้าหมายใน หนึ่ง ปี เปิดครบทุกเฟส เท่ากับใช้เวลาประมาณ สอง ทศวรรษนะครับ จากการพัฒนานโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค สู่นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ครับ ล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องจังหวัดที่ดำเนินการตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นการประกาศเพิ่มอีก สามสิบเอ็ด จังหวัดที่ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุข ตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ซึ่งทั้ง สามสิบเอ็ด จังหวัดมีดังนี้ครับ จังหวัดจันทบุรี ชลบุรี ชุมพร กาฬสินธุ์ กาญจนบุรี ขอนแก่น กระบี่ มหาสารคาม นครปฐม นครศรีธรรมราช พิษณุโลก ภูเก็ต ปราจีนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ราชบุรี ระยอง สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ศรีสะเกษ สุโขทัย สุพรรณบุรี สุราษฎร์ธานี ตาก ตราด อุบลราชธานี อุตรดิตถ์ ยโสธร มุกดาหาร และจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ซึ่งทั้ง สามสิบเอ็ด จังหวัดที่ประกาศนี้นะครับ จะเริ่มใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ได้เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนทุกคนนั้นจะมี Health ไอ ดี ประจำตัวนะครับ ได้รับบริการรักษาพยาบาลที่สะดวกรวดเร็วขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มาสนับสนุนการให้บริการแก่ประชาชน กลายเป็นใบส่งตัวในรูปแบบของดิจิทัลครับ การแจ้งเตือนนัดหมายหมอผ่านไลน์ การหาหมอผ่านออนไลน์ หรือมีการสมัครงานเป็นไรเดอร์ส่งยาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เสริมครับ รวมถึงการเจาะเลือดที่บ้านสำหรับผู้ป่วยติดเตียง เครื่องล้างไตอัตโนมัติสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ให้ยืมไว้ใช้ที่บ้าน เป็นการสาธารณสุขเชิงรุกมากขึ้น ประชาชนที่นอนติดเตียงได้รับการรักษาที่บ้านได้มากขึ้นครับ